เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครจำเกมอย่าง The Day Before กันได้บ้างไหมหรือเปล่านะครับ มันเป็นเกมที่เปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สร้างความฮือฮาให้กับเหล่าเกมเมอร์มากๆ เพราะว่ารูปแบบของ gameplay เนี่ยเหมือนเอา The Last of Us มายำผสมกับ The Division ครับ เป็นเกมเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ในโลก Open World แล้วก็บรรยากาศ Post Apocalypse นะครับ ที่ต้องไล่ loot หาของรวบรวมสมัครพรรคพวกมาเล่นออนไลน์ช่วยกัน พร้อมกับการใช้อาวุธครบมือ เรียกว่าเปิดตัวมาเนี่ยโดนใจกลายเป็นเกมที่มียอดคน Wishlist สูงสุดในประวัติศาสตร์ของ Steam เลยนะครับ เกมนี้มีกำหนดวางจำหน่ายดั้งเดิมครั้งแรกเนี่ยคือมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก็ถูกเลื่อนมาเป็นมีนาคม สองพันยี่สิบสาม หลังจากนั้นตัวเกมก็มาโดนกระแสโจมตีอย่างหนักครับ เนื่องจากมีผู้เล่นไปขุดคุยพบว่า asset ต่างๆภายในเกมอย่างรถ ตู้ โต๊ะ บ้าน อาคาร มันดันไปเหมือนกับ asset ของเกมดังเกมอื่นๆครับ จนถูกกล่าวหาว่าเฮ้ย ทีมงานแค่หยิบเอา asset ตัวนู้นตัวนี้มาปะติดปะต่อกันให้มันออกมาเป็น trailer เพื่อหลอกขายระดมเงินคนหรือเปล่า แล้วตัวเกมก็เลื่อนวันวางจำหน่ายไปอีกครับ เป็นพฤศจิกายนปีนี้นะ ด้วยเหตุนี้เองครับ เกมเมอร์จำนวนมากจึงเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ดูท่าแล้วนี่มันจะไม่ใช่ทีมที่ตั้งใจทำเกมมาขายหรือเปล่านะ มันจะเป็น สแกมไหมเนี่ย ตัวอย่างเกมออกมาทำให้ดูดี พอมีคนสนใจ มียอดซื้อมาติดกับก็สุดท้ายทิ้งเกมระหว่างการพัฒนานะครับ เพราะตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ทีมงานไม่ค่อยจะได้สื่อสารอะไรที่ชัดเจนตรงไปตรงมาเลย แต่มาวันนี้ครับ พวกเขาได้ปล่อยตัวอย่างล่าสุดของตัวเกมออกมาแล้ว พร้อมกำหนดวันวางจำหน่ายแบบ Early Access เป็นวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ในราคา สี่สิบ เหรียญ และหลังจากออกจาก Early Access เนี่ย ราคาจะขึ้นไปที่ ห้าสิบ เหรียญครับ แล้วก็มีกำหนดว่าจะอยู่ในช่วง Early Access ประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือนนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใจได้มากแค่ไหนครับ ดูจาก track record ของทีมนี้เนี่ย ต้องบอกว่า โอ้ น่าจะบวกไปอีกเป็น สองสาม ปีก็ยังเป็นไปได้นะ แสดงว่าเกมยังสร้างไม่เสร็จเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาจริงๆจากตัวอย่างเกมที่ดูล่าสุดเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าเล่นเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเปิดเผยระบบใหม่ๆนะครับ มีเอ่อระบบสร้างบ้าน มี World Hub มีการ play ให้ดู มีระบบการขับรถให้ดู แต่มันก็ยังดูไม่มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษครับ แถมวิกฤตศรัทธาและความเชื่อมั่นในตัวทีมงานเนี่ย ก็ยังค่อนข้างสูงด้วย อันนี้ก็เลยไม่กล้าซื้อครับ เรียนตามตรงนะ แต่ถ้าใครอยากจะลอง ผมขอเกาะเบาะไปด้วยคนก็แล้วกันนะครับ ขยับไปที่ข่าวต่อมาครับ เกมแจกฟรีบน พี เอส เอ็น ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ ซึ่งก็คือ Mafia สอง Definitive Edition Dragon Ball The Breakers หรือว่า Dragon Ball ฉบับ Dead by Daylight นะครับ แล้วก็มี Alien Fire Team Elite เกมยิง co-op จากจักรวาลเอเลี่ยนที่ผมว่าสนุกใช้ได้นะ ถ้าหากว่าคุณมีเพื่อนเล่นนะครับ ก็อย่าลืมไปโหลดกันนะครับสำหรับสมาชิก พี เอส เอ็น ที่เติม Plus นะครับ ข่าวต่อไปครับ เอาจริงๆก็ต้องบอกว่าปีนี้เกม Souls-like เนี่ยทำผลงานกันได้ไม่เลวเลยนะครับ อย่าง Lords of the Fallen เนี่ยผมชอบมากนะ ติดงอมแงมเลย และในวันนี้เราก็มีข่าวเกี่ยวกับเกม Souls-like มาฝากกันหลายเกมเลย มาเริ่มต้นกันที่ทีมงาน โอ จี กันดีกว่าครับ นั่นก็คือ From Software นะครับ ผู้ให้กำเนิดเกมแนวนี้ขึ้นมากับผลงานระดับเกมยอดเยี่ยมประจำปีที่แล้วอย่าง Elden Ring เนี่ย เมื่อช่วงต้นปีครับ เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการประกาศเปิดตัว ดี แอล ซี ของเกมที่คนรอคอยกันเยอะมากในชื่อ Shadow of the Erdtree นะครับ แต่ก็ยังไม่มีกำหนดวันวางจำหน่ายครับ ในวันนี้มีการประชุมแถลงผลประกอบการประจำไตรมาสของ Kadokawa ต้นสังกัดของ FromSoft นะครับว่า ดี แอล ซี นั้นคืบหน้าไปอย่างราบรื่นนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถกำหนดวันวางจำหน่ายได้อยู่ดีนะ ไม่มีการประกาศใดๆนะฮะ เอาจริงๆจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ใช้เถอะครับ ออกช้าไม่เป็นไร ขอให้โดนใจสมการรอคอยก็แล้วกัน พูดถึง Kadokawa แล้วก็ From Software ครับ ในการประชุมแถลงการผลประกอบการในครั้งเดียวกันนี้นะ ดูเหมือนว่าทาง Kadokawa จะไม่ค่อยพอใจกับยอดขายของ Armored Core หก Fires of Rubicon ครับ เพราะว่ามันทำยอดขายในประเทศญี่ปุ่นไปได้เพียง เจ็ดแสน ชุดเท่านั้น ซึ่งเอาจริงๆนะ นับว่าเป็นยอดที่สูงมากนะครับ แต่ว่าดูเหมือนยอดขายในต่างประเทศและทั่วโลกรวมกันเนี่ย จะไม่ตรงกับเป้าหมายที่พวกเขาคาดเอาไว้ครับ ผมที่ได้เล่น Armored Core หก มาก็รู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ดีมากนะ มันอาจจะไม่ได้มีความใหญ่โตบอลลูนแบบกว้างใหญ่ไพศาลเหมือนกับเกม Souls เกมอื่น หรือแม้แต่ Elden Ring ก็ยังเทียบกันไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเกมแนวสไตล์แบบ Mission Base นะครับ ตัวเกมเล่นครบเล่นจบได้ง่ายได้เร็วได้ไว แต่ว่าผมว่ามันก็มีเสน่ห์ในแบบฉบับตัวของมันเองอยู่สูงพอสมควร แล้วก็ต่อยอดได้เยอะแยะนะครับ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยไม่แน่เกมมันก็เพิ่งจะวางจำหน่ายได้ไม่นาน ถ้าเกิดว่าทิ้งเอาไว้มีเซลล์อะไรมาเพิ่มเติมให้ระยะเวลามันนิดหน่อย มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ ผมว่า Armored Core หก นี่ไม่ใช่เกมที่น่าผิดหวังหรอกครับ แต่อย่างไรก็ตามนะ ทางต้นสังกัดซึ่งเขาเป็นนายทุนเป็นเจ้าของเงิน เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาคาดหวังหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ว่ากันไป ให้กำลังใจครับ ยังไง From Software รวมไปถึง Armored Core เองเนี่ยต้องพังงาดอีกอย่างแน่นอนครับประเด็นข่าวต่อมาครับ Lies of P ครับ หนึ่งในเกมที่ผู้เล่นยกย่องกันว่าน่าจะเป็น Souls-like ที่ดีที่สุดของปีนี้ เผลอๆอาจจะเป็น Souls-like ที่ดีที่สุดที่ไม่ได้มาจากค่าย From Software ก็ได้นะครับ ประสบความสำเร็จทั้งด้านยอดขายแล้วก็คำวิจารณ์ครับ ขายได้ทะลุ หนึ่ง ล้านชุดภายในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทั้งๆที่ตัวเกมเพิ่งจะวางจำหน่ายไปเมื่อเดือนกันยายนนี้เอง แถมลง Xbox Game Pass แบบ Day one ด้วยนะครับ ทีมพัฒนาก็เล็กแถมเป็น ไอ พี ใหม่ ไม่ได้ยึดโยงกับซีรีส์หรือว่าเกมดังเกมอื่นๆเลย แต่ยังขายได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ทางทีมพัฒนาได้ออกมาประกาศในวิดีโอล่าสุดในช่องของพวกเขาชื่อว่า Director's Letter นะครับ ว่าพวกเขามีแผนที่จะทำ ดี แอล ซี แล้วก็เกมภาคต่อของ Lies of P ด้วยครับ โดยผู้กำกับของตัวเกมเนี่ย เอาภาพ concept art ของตัว ดี แอล ซี มาให้ดูนะครับ หน้าตาจะเหมือนเป็นห้องทดลองหรือว่าโรงงานอะไรสักอย่างให้อารมณ์แบบเทสลาหน่อยๆ แล้วก็มีภาพพินอคคิโอบนเรือที่อับปางนะครับ ซึ่งแน่นอนมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนๆของเกม แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ทีมประสบความสำเร็จนะครับ ก็มาติดตามมันต่อไปว่าผลงานหลังจากนี้ของพวกเขาจะเป็นอย่างไรครับ และเกม Souls-like เกมสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นั่นก็คือ Remnant สอง ครับ ซึ่งมีการเปิดตัว ดี แอล ซี ตัวแรกจากทั้งหมด สาม ตัวให้เกมเมอร์ได้เห็นโฉมหน้ากัน นั่นก็คือ ดี แอล ซี ที่มีชื่อว่า Awaken King ครับโดยรายละเอียดของ ดี แอล ซี ตัวนี้เนี่ยจะมีเส้นเรื่องใหม่ มี dungeon แล้วก็พื้นที่ใหม่ให้ผู้เล่นได้สำรวจเพื่อต่อสู้กับตัวร้ายที่มีชื่อว่า One True King นะครับ พร้อมกันนี้ยังมีคลาสใหม่ให้เลือกเล่นด้วย ชื่อว่า Ritualist มีอาวุธใหม่ มี unit ศัตรูใหม่ๆ มาท้าทายผู้เล่นมากขึ้น สำหรับ Remnant สอง เนี่ย ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆของปีนี้นะครับ แต่ว่าเกมมันจมครับ ปีนี้เนี่ยมีเกมออกเยอะมาก แล้วเกมเทพก็เยอะด้วย กระแสเกมต่างๆนี่มันตีกันไปหมด เกมที่ดูแล้วน่าเสื่อความน่าสนใจมันด้อยกว่าเกมอื่นแม้แต่เพียงนิดเดียวเนี่ยก็จะถูกมองข้ามไปได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเกมสไตล์ Souls แต่เปลี่ยนอาวุธมาเป็นปืน แล้วเล่นแบบเกม shooting ก็ลองให้โอกาสเกมนี้ดูสักครั้งก็แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าวประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ